แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวพิธีเปิดเดินธรรมยาตรา มาฆบูชาคณะสงฆ์ภาคเหนือ และลงนามขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาวะพระสงฆ์ล้านนาค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกา คณะสงฆ์ภาคเหนือ คณะภิกษุณี นำโดยพระโกศัยเจติยารักษ์ ดอกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ และพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันเดินธรรมยาตรา มาฆบูชา ประกาศธรรมนูญสุขภาวะพระสงฆ์ล้านนา จากวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร มายังวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ด้วยระยะทาง สิบ กิโลเมตร จากนั้นเป็นการจัดเวทีเสวนาเรื่องแนวทางการบูรณาการกุฏิชีวภิบาล และการขับเคลื่อนธรรมนูญพระสงฆ์แห่งชาติ สู่ธรรมนูญสุขภาวะพระสงฆ์ล้านนา จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ ร่วมกับมูลนิธิโพธิยาลัย คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ที่หนึ่ง และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมีพิธีเปิดโดยพระราชเขมากร เจ้าคณะจังหวัดแพร่ ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะภาคหก ประธานฝ่ายสงฆ์ และรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ปฏิบัติหน้าที่แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีพระโกศัยเจติยารักษ์ ดอกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่กล่าวรายงานในนามประธานจัดงานและพิธีลงนามปวารณาประกาศธรรมนูญสุขภาวะพระสงฆ์ล้านนา เพื่อแสดงถึงความร่วมมือกันระหว่างคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ เครือข่ายพระคีลานุปถากภาคเหนือ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ วิทยาเขตแพร่ และวิทยาเขตพะเยา วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน วิทยาลัยสงฆ์น่าน วิทยาลัยสงฆ์ลำปาง วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย โรงพยาบาลแพร่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีแพร่ สมาชิกผู้แทนราษฎร องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และผู้แทนภิกษุณี สิบสาม องค์กรค่ะ โดยมีเจตนารมณ์ดังนี้ค่ะหนึ่ง กำหนดให้เรื่องวัดส่งเสริมสุขภาพพระคีลานุปถาก กุฏิชีวาบาล เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของคณะสงฆ์รวมถึงประชาชน ชุมชน และสังคม ร่วมกันผลักดันและขับเคลื่อนอย่างเต็มความสามารถ สอง กำหนดให้เรื่องวัดปลอดเหล้า ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เป็นการแก้ไขปัญหาสุขภาพของพระสงฆ์ สามเณร รวมถึงประชาชน ชุมชน และสังคม ร่วมกันผลักดันและขับเคลื่อนอย่างเต็มความสามารถ สาม ในการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ ปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก และธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ล้านนา จะเน้นการเชื่อมโยงความร่วมมือและบูรณาการองค์ความรู้ ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานการสร้างประโยชน์สูงสุดต่อคณะสงฆ์ชุมชนและสังคม สี่ จะร่วมกันกำกับติดตามและประเมินผลการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ล้านนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การสร้างสังคมสุขภาวะอย่างยั่งยืนตามหลักบวร บ้านวัดราชการ จากนั้นนายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ปฏิบัติหน้าที่แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประธานฝ่ายฆราวาสและคณะได้เยี่ยมชมกุฏิชีวาบาล วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง และการประชุมมีไปต่อเนื่องจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการปิดประชุมค่ะ
วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ โอ้อ่านไม่ทั่วนะครับแล้วก็ท่าน รอง สุรีทาประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ นะครับ ท่าน ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ท่านอนงรักษ์กันทิยา แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผม รองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วซึ่งติดภารกิจ มาทำหน้าที่แทน แล้วก็ ยินดีครับเพราะว่าเมืองแพร่เนี่ย วัดนี้ได้มาสองครั้งซ้อนเลยนะครับ พอดีผมเกิดปีขานนะครับเป็นพญาขานคิดจะมาอยู่ก็เลยได้มาซ้อนๆกันอย่างนี้นะครับ ขอเรียนว่านะครับ ประเทศไทย ได้มีประกาศธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ ขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีสาระสำคัญที่จะเป็น กรอบดำเนินการสามประการนะครับคือหนึ่งพระสงฆ์กับการดูแลสุขภาพตน
สุชัยมังคะเลอปราตปัลลังเกสีเสปทวิโป คะเลอภิเส เกสัพพัมพุทธา นังอาคาป โตปโม ทันติสุนาขาตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโห ติตังสุขโน
บูชาเพื่อ ประกาศธรรมนูญสุขภาพ เผาสุขภาวะพระสงฆ์ล้านนา
เออพระสงฆ์ภาคไหนคือพระสงฆ์ภาคเหนือ
ภาคเหนือคนเมืองเขาเนี่ย
เออ
คนเมียนเนี่ย คนเมียนเนี่ย แต่ที่กินก็ไป เป็นสาวสาย เป็นปีนะ ผมเป็นทหารเนี่ยเออหรือว่าทหาร ทหาร โอ้ย นี่ก็เป็นการกระเซ้าเรื่องแย่ผู้เลี้ยงมาได้เด้อ
โอ้ พระอาจารย์ พระอาจารย์พระ เป็นหลักเป็นการ อาจารย์
แม่ก็
เอา
อ่าก้นก้นน่ะก้นก้นน่ะ โจนแย่งเขาละ มากสุดปิวไปลายชุดเลย